กิน มาพี่น้องกินข้าวนำกันครับ กินข้าวน้ำแข็งใส แข็งใสนี่ล่ะ กินเนื้อกินหนัง กินของป่า กินนั่นกินนี่ มันก็เปิดกะอิ่ม กินกับผลไม้มันก็เปิดกะอิ่มครับ คือบ่กินน่ะ คือบ่กิน
ข้าวเหนียวกินเป็นเบาหวานกินบ่ได้
เอาข้าวเจ้ากินกับแล้วแซ่บพอกินเยอะล่ะ
อันนี้คือซุมเบาหวานลดนะ เพิ่มน้ำตาล
แซ่บแซ่บ
หมู่เขากินซอยจุ เดี๋ยวเขากินอันนี้ กับเขา
คือได้กินข้าวกับอันน้ำแข็งใสบัดนี้
บ่มีเงินซื้อแตกนะอื่นเด้
เป็นหอดคนซื้อหวาน ไปกินของหวาน